ต่อไปนะครับเรามาดู ใบงานนะครับ แนะนำนะครับใบงานที่1เนี่ย ที่มอบหมายให้ทำนะครับ คือ เป็นการใช้ layer นะครับตั้ง layer นะ อันนี้คือ ลักษณะที่นักเรียนจะต้องได้ทำนะครับ คือให้สร้าง layer นะครับ ตั้ง layer ชื่อว่า ขีด EE แล้วก็ลายแล้วก็ใช้ สีนะครับ สีระบุสีเข้าไปนะครับ หมายเลข 2 แล้วก็เป็น layer ที่ 2 คือ layer ของ Text นะครับ ใช้สีที่เบอร์ 3 นะครับ แล้วก็กำหนดความสูงของ อักษรนะครับ พอเราเจอโจทย์ตรงนี้เราก็ทำ ใบงานตามรูปแบบ ที่ให้ไว้แล้วเนี่ย ทำกันอย่างไรนะ เดี๋ยวจะมี แนะนำเข้ามานะครับ ให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ เราเปิดโปรแกรม AutoCAD นะครับขึ้นมา การใช้ layer นะครับ การใช้คำสั่ง layer เนี่ย อันดับแรกก็คือเปิดขึ้นมาใหม่เลยนะครับ เพราะว่าเราได้สร้างขึ้นมาใหม่ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับที่ ISO นะครับ เลือกขึ้นมา Open ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปตั้งที่ ขึ้นมาใหม่ เปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่เนี่ยตั้งหน่วยก่อนนะครับ ไปที่ Format นะครับ แล้วก็ Unit หรือไม่ก็พิมพ์ลัดเลยนะครับ ตัว Unit เลยนะก็ได้เหมือนกัน ที่เราต้องตั้งก็คือหน่วย นะ ตอนนี้ให้พวกเราตั้งมาที่เป็นเมตรนะครับ เป็นเมตร เป็นแนวทางเดียวกันนะครับ ให้เราเข้าใจ เป็นเมตรนะครับ เมตร แล้วก็โอเคนะ ส่วนตัวอื่นก็เดี๋ยวถ้ามันไม่ได้ยังไงแล้วเราค่อยปรับตามนะครับ ในแบบฝึกหัดนั้นที่เราจะให้ทำก็คือ ให้เราเอาเมาส์มาชี้อยู่ตรงนี้นะครับ ตรง เดี๋ยวมองไม่เห็น ตรงนี้นะครับ เป็นการ สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ นะครับ เอาขึ้นเอาลงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ มุมตรงนี้นะครับเป็น new layer ขึ้นมานะครับ คลิกเข้าไปเลย layer สัก2ตัวนะครับ สัก2ตัวเลย layer ที่1 layer ที่2นะครับ แล้วก็ rename นะครับ คลิกเข้าไปเลยก็ได้ แล้วก็ตั้งชื่อไปที่กับตามที่เขากำหนดไปก่อนหน้านี้อะไรอ่ะ ชื่อว่า EE ขีดลายนะครับ ตั้งหมายเลข เบอร์2นะครับ เปิดดูเลยนะครับ ก็ ขีด กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็ตัว E ตัว E เครื่องหมายขีดนะครับ แล้วก็ลายกดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็ INE นะครับ ช้าๆเลยนะครับ ช้าๆ สีนะครับ สี สีเนี่ย เราคลิกไปตรงที่ color นะ ที่ตรงนี้นะ เดี๋ยวมองไม่เห็น คลิกเข้าไปเลย แล้วเขาบอกว่าหมายเลข2เราก็มาพิมพ์ตัวเลขไปเลยนะครับ เลข2เข้าไปนะ เราไม่รู้ว่าจะเป็นสีอะไร มันเป็นสีเหลือง โอเค เส้นก็ continue นะครับ อันนี้นะครับให้เราเลือกมาที่ไม่ได้กำหนดมาแต่ว่าคุณแนะนำให้เป็นที่ 0.00 ก็แล้วกันนะครับ เหมือนกันนะครับ อันที่2นะครับก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนชื่อเข้าไปนะครับ ขีด Shift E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  ขีด text นะครับ T E X T นะครับ text สี นะครับ เลือกสี เป็นหมายเลข3นะทีนี้นะ หมายเลข3เท่านี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับนี่ก็ตั้งไปที่ เลข00นะครับ ขึ้นมา นี่คือขนาดความโตของ ขนาดของเส้นนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดออก ตอนนี้เราก็มาเลือกนะครับ มาเลือกเปิด มาเลือกว่าเราจะใช้ ถ้าจะเขียนลายเนี่ย เขียนเส้นทุกเส้นนะครับ เส้นทุกเส้นเนี่ยหมายความว่าพวกนี้แหละ นะ พวกเส้นทุกอย่างเนี่ยให้เป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็น EE นะ เป็น EE ตรงนี้ มันก็ต้องเป็นสีเหลือง พอเราเลือก พอเราเขียนเส้นเสร็จแล้ว ไอ้ตัวหนังสือต่างๆที่เราจะเขียนเนี่ย นะ ที่เราจะเขียนเนี่ย ให้เรามาเลือกที่ text ก่อน แล้วค่อยพิมพ์นะครับ มันก็จะเป็นตัวหนังสือสีเขียว ถูกต้องไหมครับ อันนี้คือเป็นการแนะนำนะครับ เป็นการแนะนำที่เราจะเขียน นะของใบงานที่1ว่าเราจะเริ่มต้นเขียนอย่างไรนะครับ มีตรงไหนอีกไหม ไม่มีเนาะ